ผม
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับผม
ไอ้ฉวางใช่ไหม
ครับผม
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
อุดมศักดิ์หำครับผมอุดมศักดิ์ครับครับผม
ไอ้ หาม ผมผู้การเกียง
ครับผมครับผู้การครับ
ไอ้ฉวางมึงคุยกับไอ้ชุดจอกอผมยังอ่ะ
จกไม่ได้เจอไม่ได้เจอทีครับผม
ไม่เจอเฮียอะไรมึงปิดได้หมดนะอบายมุขของเขตฉวางนะเริ่มคืนนี้เป็นต้นไป
ครับผม
โต๊ะบอลบ่อนไพ่เฮียอะไรมันหยุดหมดหยุดทั้งทุกกิจกรรม
ครับผม
ไอ้กูสั่งไปแล้วว่าอันไหนที่กูได้มึงต้องได้มึงไม่ได้กูไม่ได้เพราะฉะนั้นในเขตพื้นที่ฉวางหยุดทั้งหมดถ้าไม่เชื่อผมระเนระนาด
ครับผมครับครับครับ
ถือว่าให้นโยบายไปแล้วว่าไม่ดำเนินการ ผมไม่สนใจหรอก
อ๋อ อ๋อผู้การคืออย่างนี้โจก็ไปทำรายการอยู่ครับ
บอกเนี่ย ใช่แล้วพอสั่งไปแล้วไปคุยกันคืออันไหนที่โรงพักมีอ่ะมันต้องเรียบร้อยกับ ชุดของชกของผู้การเขา
อ๋อเรียบร้อยทุกอย่างครับผู้การ
ถ้ามึงหมกเม็ดอ่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นมีอยู่13รายการ
โอ้แต่นั้นอยู่ที่คนเก็บอะครับผู้การผมมีรายการทุกอย่างเลยครับ
แล้วไอ้เขายังอ่ะ
น้องโจผมไม่เคยรู้จักอะผู้การ
โจ ไปยัง
ไปแล้วแต่ว่า
ไปแล้วไม่รับสาย
อ๋อผมไม่มีเบอร์ครับท่านผู้การผมไม่มีเบอร์ครับ
โทรไปแล้วไม่รับสาย แล้วมึงต้องหาข้อมูลด้วยดิ
คือข้อมูลเนี่ยผมจะให้น้องโจได้ครับผมมีรายการทุกอย่างครับ
แล้วทำไมไม่คุยกันเหมือนตั้ง2 เดือนแล้ว เริ่มเป็นหน้าเสือวิมานอะไรอ่ะถึงทำท่านอย่าทำหน้าเสือเลยมึงฉวางจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คือผมก็ประสานกับพี่
ถ้าคุณต้องรู้หลักด้วยว่าบก.กับโรงพักอ่ะมันอยู่ยังไง
ครับผม
ถ้าไม่งั้นไม่เหมาะสำหรับเป็นหน้าเสือหรอก
คือผู้การเดี๋ยวบอกน้องโจโทรหาผมผมให้โบให้รายละเอียดหมดเลยครับ
ไม่ใช่คือผมไม่ได้บอกว่า ให้โรงพักไปเก็บให้นะผมไม่สนใจหรอกว่าเก็บได้หรือไม่ได้แต่กูรู้ว่าต้องมีตรงไหนบ้างถ้ามึงไม่บอกอ่ะมึงจะเรียนระเนราช
อ๋อผู้การคือมี
ตรงผมตรงไปตรงมานะผมบอกผมตรงไปตรงมา
ครับท่านผู้การครับมีรายการอยู่ครับ
ใช่
มีรายการอยู่ครับ
ใช่คือผมบอกว่ารายการไหนไม่ได้เขาเลิกไปเลยก็เลิกให้หมดเลยไม่ใช่ซีเรียสอะไร ก็หยุดไปเลยหยุดไปดำเนินการเนี่ยเพราะฉะนั้น ฉวางนี่ผมไม่เอาแล้วนะ ไอเดือนเนี้ยมึงสั่งหยุดทุกกิจกรรมอะ ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวผมเอานพไปล่อมึงตั้งเลหน้าตั้งโรงพักแหละถือว่าให้โอกาสคุณแล้วไม่ยอมดำเนินการสั่งพุ่มกลับไปแล้วด้วยวันนั้นนะ
อ๋อครับผมครับครับครับ
รู้อยู่แล้วทั้งนานแหละแล้วพรุ่งนี้เช้าเองมารายงานตัวกับผมที่บก. 9 โมง
ครับผม
ไอ้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ นะ
ผมไม่เคยผิดพลาดกับโรงพักเลยครับผู้การมาผู้การครับ
อย่าหือนะกูบอกให้นะ
ครับ
ครับครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
โอเค